ตอนนี้นะคะซ่าเองก็อยู่ที่โครงการบ้านสว่างใจซ่าจะพาไปชมที่ดินในโครงการนี้นะคะ เดี๋ยวตามซาซ่ามานะคะ ไปดูกันค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในแปลงแล้วใช่ไหมครับคุณอาซ่า
ใช่ค่ะ
ตัวที่ดินก็คือติดถนนสองฝั่งนะครับ
ใช่ค่ะฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา
ก็คือเป็นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ค่ะฝั่งนู้นก็เป็นถนน
นะครับ ฝั่งนู้นนะครับเสาไฟก็ยังเป็นถนน ครับ ตัวที่ดินเนื้อที่เท่าไหร่นะครับคุณอาซ่า
ตัวที่ดินเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย249ตารางวานะคะ เป็นโฉนด2ใบค่ะ
เป็นโฉนดสองใบใช่ไหมครับ
ใบแรกเนี่ย140ค่ะ140ตารางวา ใบที่2 109ตารางวาค่ะ
ครับก็คือเริ่มจาก
เริ่มจากหมุดนี้นะคะ
หมวดนี้นะครับ
หมุดนี้ค่ะ
หมวดนี้ก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบ้านพักอาศัยนะครับ แล้วก็ หมวดนี้
ก็ยาวไปถึงตรงดินแดงๆที่เราถมไว้นะคะ
ครับ ครับก็คือไปถึงตรงถนนฝั่งนู้นนะครับ
ใช่ค่ะ ชนถนนเลย
ครับแล้วก็อีกหมุดหนึ่งอยู่ฝั่งไหนครับคุณซ่า
นู่นก็ฝั่งที่เห็นหมุดอยู่ด้านนู้นนะคะ
มุมนู้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ตรงเสาไฟฟ้าใช่ไหมครับคุณซ่า
ใช่ค่ะ ตรงเสาไฟฟ้า
ครับ แล้วก็
ส่วนในตรงเนินๆเนี่ยก็จะเป็นของเราอยู่
ครับพื้นที่ตรงเนินๆนะครับเดี๋ยวคุณซ่าเราลองเดินดู พื้นที่ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ติดถนนก็น่าจะมีประมาณสักเกือบ40 เมตรได้ นะครับ แล้วก็ วิวเขาใหญ่ฝั่งไหนครับคุณซ่า
อ๋อนั่นคือเป็นเขาใหญ่นะคะ
ฝั่งนู้นคือวิวเขาใหญ่นะครับ เห็นเขาใหญ่มันสักครึ่งใบนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเนินธรรมชาตินะครับ มีหิน่
ใช
ครับ ก็คือแนะนำว่าตัวนี้เราเอาหิน ที่อยู่ในแปลงเนี่ยมาจัดเรียงให้สวยงามนะครับ แล้วจุดนี้ก็อาจจะทำเป็นซุ้มกาแฟใช่ไหมคุณซ่า
ใช่ทำเป็นซุ้มกาแฟทำเป็นซุ้มนั่งเล่น
เป็น ครับ ก็จะเห็น
ก็ได้หรือจุดชมวิวก็ได้ค่ะ
วิวเขาใหญ่ชัดเจนมาก
ใช่ใช่
ตอนนี้เราเพิ่ง ทำการเคลียร์ริ่งแล้วก็ถมที่ดินไปบางส่วนนะครับ ก็
ค่ะ
แนะนำว่าถ้า คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ แปลงนี้
ค่ะ
เหมาะสำหรับบ้านพักหลังเกษียณจริงๆนะครับ เพราะอยู่ในหมู่บ้านสว่างใจ ซึ่งก็เป็น หมู่บ้านที่
ดูร่มรื่น
ร่มรื่นนะครับแล้วก็
ค่ะเงียบมากแล้วก็
เข้าไปด้านในก็จะเป็นวัดถ้ำกฤษณานะครับของ
ใช่ค่ะ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อสนองค่ะ
สนอง ครับ โอเคคุณชาติเดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนู้นกันครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวซาพาไปเดินไปดูข้างในแปลงรอบๆกันก่อนนะคะว่าเนี่ย พื้นที่ก็ตามที่ เป็นรอยดินที่ถมไว้นะคะ
ครับเดี๋ยวคุณชาติเดี๋ยวผมลองขึ้นไปดู
ได้ค่ะได้ได้
วิวด้านบน นะจุดนี้นะครับถ้าแต่งให้ดีนี่จะสวยมากนะคือเป็นไฮไลท์ของแปลงเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นจุดที่ เป็นเนินลูกเล็กๆนะครับแล้วก็มีหินธรรมชาติอยู่ หินตรงนี้เราสามารถที่จะมา จัดเรียงใหม่ให้สวยงามกว่าเดิมยิ่งขึ้นนะครับ แผนกล้องให้คุณผู้ชมดูนะ ฝั่งนู้นจะเป็นวิวเขาใหญ่ทางทิศใต้นะครับจริงๆแล้ว โซนนี้ก็ไม่ไกลจากเขาใหญ่นะครับไม่ไกลจากถนนเส้น3052
3052เข้ามาก็ประมาณ900เมตรเองค่ะ
ประมาณ900 เมตรระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยเท่าไหร่ครับคุณอาซ่า
แปลงเนี้ย 388เมตรค่ะ
388นะครับ
ค่ะ
ก็ รอบข้างมีบ้านพักอาศัยนะครับอยู่ เต็มไปหมดนะครับในโครงการนี้ก็คือเป็นโครงการที่ อยู่มานานเมื่อก่อนมีความต้องการสูงมากนะครับประมาณสัก 7-8 ปีที่แล้วนะครับมี ลูกค้าคุณผู้ชมให้หาในโครงการนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคคุณอาซ่าเราเดินไปดูข้างล่างกันนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามายืนอยู่กลางแปลงคุณอาซ่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมขึ้นภาพมุมสูงให้คุณผู้ชมดูนะครับจะได้เห็นสภาพแวดล้อมภายในโครงการบ้านสว่างใจนะครับซึ่งก็
ค่ะ
เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยจริงๆเหมาะสำหรับการอยู่หลังเกษียณ
ใช่ค่ะ
โอเคคุณอาซ่าลองสรุปให้คุณผู้ชมดูครับว่า ตัวที่ดินเนื้อที่เท่าไหร่เอกสารเป็นอะไรแล้วก็ระยะห่างจากถนนเส้น3052เนี่ย ประมาณเท่าไหร่แล้ว สุดท้าย เจ้าของเปิดเสนอขายไว้ราคาเท่าไหร่ครับ
แปลงนี้นะคะมีโฉนด2ใบนะคะใบแรกอ่ะ140ตารางวาใบที่2เนี่ย109ตารางวารวมแล้วเป็น249ตารางวานะคะเปิดขายอยู่ที่ตารางวาละ 18,500 บาทต่อตารางวาค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะเขาตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องนะคะ
ห่างจากถนนเส้น3052ประมาณเท่าไหร่ครับ
ซึ่งเขาห่างจากเส้น3052เนี่ย900เมตรค่ะ
ประมาณ900 เมตรตัวที่ดินโครงการบ้านสว่างใจเนี่ยก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกับชาโตเดอเขาใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าอยากไปไหว้พระก็ที่นี่เขาก็อยู่ใกล้กับวัดถ้ำกฤษณานะคะ
คุณผู้ชม ครับ
ซึ่งเป็นของหลวงพ่อสนอง
ครับ
ก็เข้ามากราบไหว้ได้ค่ะ
ครับ249ตารางวานะครับเปิดราคาไว้ที่ตารางวาละ
18,500 บาทค่ะ
18,500 บาทนะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจผมแปะ ID Line คุณซาซ่าไว้ ลองติดต่อทีมงานเราเข้ามานะครับเพื่อเข้าชมพื้นที่ EP นี้เราขออนุญาตลาไปก่อน ไว้ค่อยเจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ